ในพื้นที่จังหวัดน่านครับมีการขับเคลื่อนและขยายผลการพัฒนาพื้นที่ตามหลักทฤษฎีใหม่สู่โคกหนองนาโมเดลครับ ที่แปลงเกษตรกรนายทรงยานะบ้านดอนตันสาหมู่ที่ 12 ตำบลศรีภูมิ นายวิบูลย์แววบัณฑิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านและคณะนะครับได้ลงพื้นที่ต้นแบบในการขับเคลื่อนและขยายผลการพัฒนาพื้นที่และคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่สู่โคกหนองนาโมเดลเพื่อพลิกฟื้นคืนพื้นที่ป่านะครับกลับมาอุดมสมบูรณ์มีกลุ่มเป้าหมายนะครับประกอบด้วยประชาชนนักเรียนและกลุ่มผู้พ้นโทษในเรือนจำเพื่อที่จะสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นนะครับทางคณะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแปลงของเกษตรกรนายบุญอาสาตรวจเยี่ยมแปลงราษฎรหมู่ที่ 3 ตำบลท่าบางผา ผู้เข้าร่วมโครงการวางแผนแก้ปัญหาด้วยการทดลองออกแบบพื้นที่ปรับโครงสร้างดินเพื่อแก้ปัญหาให้สอดคล้องกับสภาพภูมิสังคม ซึ่งโครงการนี้นะครับได้เริ่มกิจกรรมครั้งแรก 10 มกราคม 2564 Kick Off พร้อมๆกันนะครับทั้ง 38 แห่งใน 15 อำเภอของจังหวัดน่านครับ
โดยทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านกล่าวนะคะว่าในการขับเคลื่อนและขยายผลการพัฒนาพื้นที่และคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่สู่โคกหนองนาโมเดล การทำเกษตรปลอดภัยปราศจากการใช้สารเคมีนำไปสู่การสร้างป่าสร้างรายได้ สร้างแหล่งอาหารที่ปลอดภัยให้กับตนเอง ครอบครัวและชุมชน รวมทั้งเป็นต้นแบบค่ะในการบริหารจัดการพื้นที่การเกษตร จัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด สร้างอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้ แก้ไขปัญหาความยากจนของประชาชนได้อย่างยั่งยืนค่ะ